สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ สามารถกดดูโฆษณาหรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์นะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องด้วยการกดสมัครสมาชิกนะ จะมี ห้าสิบ บาทดูดวงฟรีได้ ห้า คำถามนะคะ แปดสิบ บาทดูดวงฟรีได้ เก้า คำถาม และ หนึ่งร้อย บาทดูดวงฟรีได้ สิบสอง คำถามนะคะ สมัครทาง YouTube นะคะ แล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่า เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ไพ่ใบแรกมาเลย no yes เอายังไงกันแน่นะคะ เป็นเศร้า ส่องเก่ง ไม่ใครก็ใครแหละส่องกันนะคะ อาจจะส่องเก่งทั้งคู่เลยก็ได้ The World The Fool Three of Wands Wheel of Fortune อ่ะ เริ่มเลยนะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่า ฉันรู้นะว่าเธอไม่ได้มีความสุขกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ อาจจะเคยถามตัวเองด้วยซ้ำว่าฉันใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่ทำไมถึงไม่มีความสุข ทำไมถึงทุกข์ เธอก็ถามตัวเองอยู่ใช่ไหมว่าความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหน เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล หรือบางทีก็อยู่ไกลกันอยู่แล้วก็ยิ่งไม่เข้าใจกันไปใหญ่ มันเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ของเราไง เราเอ่อต่างใช้เวลาให้มันผ่านไป คิดว่าถ้ามันใช่อะ เดี๋ยวโชคชะตาก็นำพาอะไรต่างๆให้มันดีกว่านี้เอง แต่ก็ส่องกันนะ ฉันส่องเธอ เธอส่องฉัน เราส่องกันและกัน เพราะอะไร เพราะคิดถึงไง ต่อให้จะบอกว่า เออ ก็ปล่อยมันเป็นไปตามโชคชะตาแล้วกัน แต่ก็ยังคิดถึงกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นไอ้คำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ย มันก็เลยยังเป็นอะไรที่คาราคาซังอยู่ในความรู้สึก เพราะว่าอะไร เพราะว่าก็ยังมีความสุขในความสัมพันธ์อยู่แม้ว่ามันจะมีความทุกข์ก็ตาม มันสุขสุขทุกทุกข์อะ มันหาคำตอบที่พอดีในความสัมพันธ์ไม่ได้ จะ จะเยส จะเยสหรือจะโนยังไม่รู้เลยเนี่ย ตอนเนี้ย คือจะเอายังไงดี หรือเรามาปรับความเข้าใจกันใหม่ไหม คือมาลองใช้ เอ่อ ชีวิตหรือมาลองใช้บรรยากาศร่วมกัน ลองดูกันอีกสักครั้งไหมว่า เราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุขหรือเปล่า เราสุขหรือทุกข์มากกว่ากัน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาส่องกันไปส่องกันมาเนี่ย มันเศร้านะ เอาให้มันได้คำตอบที่ชัดเจนจะได้แบบแยกย้าย ถ้ามันใช่ก็ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ move on เธอคิดว่าไง แต่ฉันคิดว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีกุมนะคะ อืม แล้วก็มีธาตุ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย